สวัสดีครับ ผมนายตะวันสุขรัตน์ ห้อง อี ซี อี สี่ คิว วันนี้จะมารายงานเรื่องสมบัติพื้นฐานของวัสดุ สมบัติพื้นฐานของวัสดุ วัสดุที่ใช้ในงานวิศวกรรมโยธาและงานวิศวกรรมอื่นๆ ได้แก่ โลหะ โลหะผสม ไม้ ปูนซีเมนต์ คอนกรีต วัสดุผสมจากแอสฟัลต์ ผลิตภัณฑ์จากดิน อิฐ และพลาสติก เป็นต้น การพิจารณาเลือกใช้นั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยต่อไปนี้ ความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ ความสวยงาม กระบวนการผลิต ขั้นตอนในการก่อสร้าง สมบัติทางกล สมบัติทางฟิสิกส์ สมบัติทางเคมี และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่อย่างไรก็ตามในตำราเล่มนี้ จะมุ่งเน้นวัสดุที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างทางด้านวิศวกรรมโยธาเป็นหลัก ได้แก่ คอนกรีต ไม้ เหล็กรูปพรรณ เหล็กเส้นเสริมคอนกรีต และวัสดุงานทาง โดยหากพิจารณาถึงความคงทน ปลอดภัยในการใช้งานด้านวัสดุวิศวกรรมโยธาแล้ว สมบัติหลักที่สำคัญในการพิจารณาเลือกใช้ คือ ด้านกำลัง ความแข็งแกร่ง ความทนทาน เป็นต้น ดังนั้น เพื่อการเลือกใช้งานวัสดุจึงต้องมีความเข้าใจในเรื่องสมบัติของวัสดุในงานด้านวิศวกรรมนั้นให้ถ่องแท้ จึงจะได้วัสดุที่มีความคงทน แข็งแรง ในราคาที่เหมาะสมกับงานที่ต้องการ สมบัติของวัสดุในงานวิศวกรรม สมบัติของวัสดุแบ่งออกได้สามประเภท ตามหลักการทดสอบ ได้แก่ สมบัติทางกล สมบัติทางฟิสิกส์ สมบัติทางเคมี ซึ่งจะกล่าวให้ละเอียดได้ต่อไปนี้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การทดสอบสมบัติทางกล เป็นสมบัติที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นของวัสดุเมื่อมีแรงภายนอกมากระทำต่อวัสดุ ได้แก่กำลัง เช่น กำลังรับแรงดึง กำลังรับแรงอัด กำลังรับแรงเฉือน กำลังรับแรงดัด โมดูลัสยืดหยุ่น กำลังรับแรงกระแทก และความทนทาน เป็นต้น โดยทางด้านงานวิศวกรรมโยธา สมบัติเชิงกลนั้นมีความสำคัญเป็นอันดับต้นในการพิจารณาทดสอบเป็นอย่างแรก การที่โครงสร้างอาคาร สะพาน หรือถนน กำลัง เป็นความสามารถในการต้านทานแรงที่มากระทำให้วัสดุนั้นเกิดการวิบัติ เช่น การรับแรงดึง การรับแรงอัด การรับแรงเฉือน การรับแรงดัด กำลังรับแรงกระแทก โดยเมื่อวัสดุได้รับแรงกระทำแล้วจะพบว่าจะเกิดความเค้นและความเครียดและการเปลี่ยนรูปเกิดขึ้นเสมอ ความเค้นหมายถึงแรงต้านทานภายในเนื้อวัสดุที่มีต่อแรงภายนอกที่มากระทำต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่แต่เนื่องจากความไม่เหมาะสมทางปฏิบัติและความยากในการวัดหาค่านี้เราจึงมักจะพูดถึงความเค้นในรูปของแรงภายนอกที่มากระทำต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่โดยทั่วไปความเค้นสามารถแบ่งออกได้เป็นสามชนิดตามลักษณะของแรงที่มากระทำก็จะมีความเค้นแรงดึงนะครับ แล้วก็ความเค้นแรงอัด และสุดท้ายก็ความเค้นแรงเฉือนครับ ความเครียดและการเปลี่ยนรูป ความเครียดคือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุเมื่อมีแรงภายนอกมากระทำจะเกิดความเค้น การเปลี่ยนรูปของวัสดุนี้เป็นผลมาจากการเคลื่อนที่ภายในเนื้อวัสดุ ซึ่งแบ่งเป็นสองชนิดคือ หนึ่ง การเปลี่ยนรูปแบบอิลาสติก หรือความเครียดแบบคืนรูป สอง การเปลี่ยนรูปแบบพลาสติก คือความเครียดแบบคงรูป ความแข็ง เป็นความต้านทานแรงกดที่ส่งผลต่อการขีด เจาะ หรือพยายามทำให้ทะลุ การทดสอบได้แก่ การใช้วัสดุที่มีความแข็งหลายระดับในการทดสอบมาตราความแข็งของโมห์ การทดสอบนี้เพื่อตรวจสอบว่าผิวความแข็งมากเพียงใด การทดสอบการขัดสีของผิว ความยืดหยุ่น สมบัติของวัตถุที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้เมื่อมีแรงมากระทำและจะกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้เมื่อหยุดออกแรงกระทำต่อวัตถุนั้น สัดส่วนของความเค้นต่อการเสียรูปคือโมดูลัสยืดหยุ่น การทดสอบสมบัติทางฟิสิกส์ เป็นสมบัติของวัสดุที่ไม่มีแรงกระทำมาเกี่ยวข้อง แต่เป็นการพิจารณาถึงคุณภาพหรือคุณลักษณะของเนื้อของวัสดุ ด้านมิติ รูปร่าง หาได้จากการใช้เครื่องมือวัดความยาว ได้แก่ ตลับเมตร ไม้บรรทัด เกจวัดความยาว เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ หรือเครื่องมือวัดอื่น ๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับวิธีการวัดและความละเอียดที่ต้องการ ความหนาแน่น เป็นสมบัติเฉพาะของสารแต่ละชนิด และเป็นปริมาณที่บอกค่ามวลของสารในหนึ่งหน่วย ความหนาแน่นเป็นปริมาณสเกลาร์ คำนวณได้จาก พี เท่ากับ เอ็ม ส่วน วี ความหนาแน่นรวม คือสัดส่วนของมวลต่อหน่วยของปริมาตรของวัสดุในลักษณะธรรมชาติ ประกอบด้วยโพรงหรือช่องว่าง เมื่อ เอ็ม เท่ากับ มวลของวัตถุ วี เท่ากับ ปริมาตรของวัตถุในลักษณะธรรมชาติซึ่งประกอบด้วยโพรงหรือช่องว่าง หน่วยน้ำหนัก น้ำหนักของวัตถุต่อปริมาตร งานทางด้านวิศวกรรมโยธาจะใช้ค่าหน่วยน้ำหนักในการคำนวณหาน้ำหนักของวัสดุสำหรับโครงสร้าง เมื่อทราบว่าโครงสร้างนั้นมีหน่วยน้ำหนักเท่าใดก็จะนำค่าหน่วยน้ำหนักไปคำนวณวิเคราะห์การรับน้ำหนักของโครงสร้างต่อไป ความถ่วงจำเพาะ หมายถึง อัตราส่วนระหว่างความหนาแน่นของสารหนึ่งหนึ่ง ต่อความหนาแน่นของน้ำที่อุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียส ความถ่วงจำเพาะจึงเป็นปริมาณที่ไร้มิติ ไม่มีหน่วย ความถ่วงจำเพาะสามารถแยกออกได้เป็นสองประเภทโดยขึ้นอยู่กับปริมาตรของวัตถุที่นำโพรงหรือช่องว่างมารวมหรือไม่ โดยโพรงในวัสดุมีลักษณะคือ โพรงคาลิปลารี มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางระหว่าง สิบ ถึง หนึ่งหมื่น นาโนเมตร สามารถซึมผ่านเข้าไปในโพรงได้ และโพรงทึบน้ำ เป็นโพรงที่ไม่สามารถเข้าหรือออกจากโพรงได้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม การทดสอบทางด้านเคมี เป็นสมบัติที่เกี่ยวกับปฏิกิริยาทางเคมีของวัสดุ การนำวัสดุไปใช้ทางด้านวิศวกรรมโยธาต้องพิจารณาถึงสมบัติทางเคมีของวัสดุ ได้แก่ สารประกอบไปด้วยออกซิเจน เป็นธาตุอื่น ความเป็นกรด ความเป็นด่าง และความต้านทานการสึกกร่อน เป็นต้น หนึ่งจุดสอง การทดสอบวัสดุ การทดสอบวัสดุมีวัตถุประสงค์สามข้อ ดังต่อไปนี้ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง เพื่อตรวจสอบคุณภาพของวัสดุ หนึ่งจุดสองจุดสอง เพื่อต้องการพัฒนาคุณภาพของวัสดุให้มีคุณภาพดีขึ้น หนึ่งจุดสองจุดสาม เพื่อให้ได้ค่าคงที่ของสมบัติวัสดุบนพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์ มาตรฐานการทดสอบ หน่วยงานมาตรฐานการทดสอบที่รับผิดชอบในการออกเกณฑ์มาตรฐานทดสอบวัสดุ ก็จะแสดงในตารางนะครับ ก็จะมีชื่อย่อ ชื่อเต็ม แล้วก็มาตรฐานประเทศนะครับ ตามตาราง หนึ่งจุดสี่ ระบบหน่วยระหว่างชาติ หน่วยยูนิต ระบบหน่วยระหว่างชาติที่ใช้โดยทั่วไปมีสามระบบคือ ระบบอังกฤษ ระบบเมตริก ระบบ เอส ไอ หนึ่งจุดสี่จุดสอง หน่วยพื้นฐานเบสิกยูนิต หน่วยพื้นฐานที่ใช้แสดงดังตารางนะครับ ตารางก็จะมีปริมาณ มิติ จะมีหน่วยอังกฤษ หน่วยเมตริก แล้วก็หน่วย เอส ไอ ครับ อุปกรณ์ในการวัด การทดสอบสมบัติทางกลของวัสดุวิศวกรรมโยธานั้น โดยปกติจะวัดสามส่วนหลักคือ ระยะเวลา การเสียรูป แรงที่กระทำ โดยบางค่าใช้การวัดโดยตรง และบางค่าใช้การวัดทางอ้อม ความยาวและการเสียรูปสามารถวัดโดยตรงได้ โดยใช้เครื่องมือพื้นฐานได้แก่ ไม้บรรทัด ตลับเมตร เวอร์เนียร์คาลิเปอร์ เกจวัด ส่วนในกรณีการวัดทางอ้อมนั้น วัดได้จากการวัดความต่างศักย์ที่สัมพันธ์กับระยะการเสียรูป แรง ความเค้น หรือความเครียด ยกตัวอย่าง กลุ่มอุปกรณ์ที่วัดต้องสัมผัสกับตัววัสดุเช่น สเตรนเกจ และโหลดเซลล์ กลุ่มอุปกรณ์ที่ไม่สัมผัสกับวัสดุได้แก่ เลเซอร์ เป็นต้น นาฬิกาหรือไดอัลเกจ คืออุปกรณ์การวัดที่มีหน้าปัดและมาตราส่วนคล้ายกับนาฬิกา หรือแบบแสดงผลตัวเลขดิจิตอล ใช้ในหลายการทดสอบ ไดอัลเกจเป็นเครื่องมือที่อ่านค่าระยะการเคลื่อนที่ของแกนวัด โดยระยะการเคลื่อนที่ที่สามารถวัดได้ขึ้นอยู่กับความยาวของแกนซึ่งมีหลายขนาดความยาวแกน สเตรนเกจ สเตรนเกจเป็นเซ็นเซอร์ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงขนาดมิติหรือความเครียดในเนื้อวัสดุซึ่งเป็นผลมาจากแรงภายนอกมากระทำด้วยการทำให้กำเนิดสัญญาณทางไฟฟ้า เมื่อสเตรนเกจถูกกระทำด้วยแรงใดๆจนทำให้เส้นโลหะภายในเกิดการเปลี่ยนรูป เช่น ยืด หด บิด หรืองอ จะส่งผลให้ความต้านทานไฟฟ้าของตัวมันเปลี่ยนไป สเตรนเกจแบ่งตามรูปแบบได้สองแบบ แบบยึดติด และแบบไม่ยึดติด และหากแบ่งตามประเภทของวัสดุเป็นสองแบบ แบบอุปกรณ์กึ่งตัวนำ แบบโลหะ และผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ